ดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต patch เนาะประจำวันที่ 28 ครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าส่วนของการอัปเดต patch นะครับในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็ส่วนของสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของquest ครบรอบ5 ปีมาเนาะนะครับแล้วก็ส่วนของอื่นๆทำอีกมากมายเลยเนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคครับก็ส่วนแรกเลยเนาะก็คือจะเป็นส่วนของquest ครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะครับถามว่า quest ครบรอบ 5 ปีเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือ quest นะครับที่ เรียกว่ายังไงดีคือเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละเนาะนะครับเนี่ย นะ รอไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้ว ถามว่า quest เมื่อกี้เนี่ยทำอะไรบ้างใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้ quest พวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับquest ส่วนของ dungeon ภาค Alicization นะครับนะท่านผู้ชมก็เพียงแค่ท่านผู้ชมไปลงส่วนของ quest ภาค Alicization แค่นั้นเองมันก็จะผ่านแล้วนะครับนะท่านผู้ชม นะโอเคก็ quest ที่ได้ส่วนของที่ได้ก็ตามนี้นะครับผมนะถามว่ามีกี่หน้าเอาจริงๆอ่ะไอส่วนของ quest ครบรอบ5ปีเนี้ยมันมีทั้งหมด 3 หน้าด้วยกันนะครับนะท่านผู้ชมซึ่งไอส่วนของ quest นะครับที่ผมทำผ่านแล้วนะครับก็คือทำผ่านแล้ว 2 หน้านะครับก็คือเหลือส่วนของหน้านี้นะครับส่วนของหน้านี้เนี่ยก็เป็น quest เดิมๆนั่นแหละเนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะก็ก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นนะครับเดี๋ยวเผื่อมีคนถามว่าพี่ครับไอส่วนของdungeon ภาค Alicization อยู่ตรงไหนครับก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะก็จะอยู่ตรงส่วนนี้นั่นเองท่านผู้ชมก็สามารถไปเล่นกันได้เนาะนะครับผมอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของ dungeon ภาค Alicization ทั้งหมดนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคเนาะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของ quest ครบรอบ 5 ปีนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ส่วนของสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับส่วนของสำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีตู้ฟรีมานะครับในการครบรอบ 5 ปีนั่นเองเนาะส่วนของตู้ฟรีนะครับก็คือจะมีส่วนของตู้ skill เนาะทั้งหมด 333 roll นะครับแล้วก็ตู้ชุดอีก 220 roll นั่นเองครับก็รวมเป็นทั้งหมด 550 roll นั่นเองนะก็คือจะมาวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมา login นะครับแล้วก็มาเปิดกันด้วยเนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของวันพรุ่งนี้นั่นเองเนาะก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon guild ต่อสู้กับหมาป่าพันปีนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของdungeon ครบรอบ5ปีเนาะเป็นส่วนของ dungeon guild นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมครับก็จะเป็นส่วนของ dungeon guild นั่นแหละเนาะซึ่งของในนั้นน่ะก็คือจะมีส่วนของหัวนะครับซึ่งหัวอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นหัวของหมาป่านั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยใครที่มีกิลก็อย่าลืมไปเล่นกันนะส่วนของใครที่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปที่กิลกันได้เนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคเนาะนะครับก็ส่วนของ dungeon จะอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะนะครับนะอยู่ตรงที่ตามที่เขาบอกเอาไว้นะครับนะอ่ะก็ส่วนของ dungeon เนี่ย ก็ส่วนของ dungeon นะครับของแรกก็คือจะเป็นหัวหมานะครับนะ2หัวก็คือจะเป็นหัวสีขาวกับสีดำนั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมโอเคนะครับแล้วก็มีส่วนของยศมาให้ด้วยเนาะนะครับเมื่อเราผ่านส่วนของหมวดนี้นั่นเองเนาะส่วนของยศอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นยศดาบคู่นะครับนะท่านผู้ชมก็ส่วนของยศเนี้ยใครที่มีแล้วท่านผู้ชมก็สามารถข้ามได้นะครับนะท่านผู้ชมโอเคส่วนของที่ drop ในส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็จะมีของตามนี้เลยเนาะแล้วก็ส่วน อันนี้นะครับจะเป็นของแรกเนาะของแรกก็จะเป็นพวกแบบของใช้ในกิลด์นั่นแหละเนาะ โอเคเนาะอันนี้คือส่วนของแรกนะครับผม ส่วนของบอสที่เราจะเจอนะครับก็คือจะเป็นหมาป่าพันปีนั่นเองนะครับเป็นหมาป่าตัวใหญ่ๆอะนะก็เป็นหมาป่าที่ เราเจอกันในชั้นไหนนะผมลืมแล้วโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของบอสเนาะที่เราจะเจอนะครับส่วนของ dungeon นี้เนี่ยถามว่าหมดวันไหนก็จะหมดประมาณวันที่อ๋อเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นหมาป่านะครับจากชั้นที่ 81 นั่นเองเนาะนะครับส่วนของ dungeon นี้นะครับก็จะหมดเดือนหน้าเลยนะครับประมาณวันที่ 5 นั่นเองเนาะตอนเวลาประมาณ 11 โมงนะครับ59 นาทีนั่นเองเนาะใครที่มีกิลนะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยเนาะนะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของการเพิ่มครั้งนะครับในการลง dungeon รายวันนั่นเองเนาะซึ่งส่วนของการเพิ่มครั้งนะครับในรอบนี้เนี่ยส่วนของ dungeon รายวันเนี่ยทางเกมนะครับเขาก็ได้เพิ่มมาเป็น 2 ครั้งนะครับนะท่านผู้ชมก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยไอส่วนของการเพิ่มครั้งนะครับในการลง dungeon เนี่ยคือเขาเพิ่มแค่ 1 ครั้งใช่ไหมแต่ว่าพอมาครบรอบ 5 ปีนะครับเขาก็เพิ่มมานะครับทั้งหมด 2 ครั้งเนาะก็คือตอนนี้เนี่ย dungeon รายวันเนี่ยคือเราสามารถลงได้ทั้งหมด3 ครั้งแล้วนะครับนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของแคมเปญนะครับก็คือจะเป็นแคมเปญส่วนของเพิ่มค่าประสบการณ์ใน quest กระดานเสริมเนาะคูณ5นะครับก็ตอนรับ 5 ปีนั่นเองเนาะนะครับส่วนของใครที่ลง quest กระดานเสริมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับตอนนี้ทางเกมเนาะเขาก็ได้เพิ่มค่าประสบการณ์เนาะส่วนของ quest กระดานเสริมเนี่ยให้เป็นคูณ5แล้วเนาะนะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับผมนะส่วนของการเพิ่มค่าประสบการณ์ quest กระดานเสริมเนี่ยถามว่าถึงวันไหนก็ไปดูได้ที่ในทวิตเหมือนเดิมนะครับนะท่านผู้ชมทวิตของทางเกมอะนะ อ๋อ อันนี้เขามีบอกอยู่นะ ก็จนถึงวันที่ 8 นะครับ เดือนมีนาคมเนาะ ตอนเวลาก่อนปิดเซิร์ฟนะครับนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปลงกันด้วยเนาะก็ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการขายของแล้วนะครับ ส่วนของการขายของอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของ boost mod นั่นเองเนาะ ส่วนของการ boost mod อันนี้เนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่เพิ่มขนาดนี้นะครับนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเพิ่มแค่ 422 เองนะครับแต่ว่าพอมาในส่วนของระยะเวลาของครบรอบ 5 ปีนะครับในรอบนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการเพิ่ม boost อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นEXP คูณ8เนาะนะครับแล้วก็ส่วนของการ drop เนาะคูณ4นะครับ drop ของต่างๆ พวกเนี้ยนะครับผมนะแล้วก็ drop rate อีกคูณ2นะครับก็ใครที่เรียกว่าใครที่ซื้อประจำอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ทางเกมเนาะเขาก็ได้เพิ่มส่วนของการ boost mod พวกนี้ขึ้นมานะครับนะท่านผู้ชมก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ 275 บาทนั่นเองเนาะถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงนะไอ้ส่วนของการ boost อันนี้เนี่ยคือมันก็สามารถช่วยอะไรเราได้เยอะนะครับ อย่างเช่นทำให้เลเวลเราขึ้นง่ายนะครับทำให้ส่วนของการ drop ของที่เป็นของพวก rare ๆพวกนี้เนี่ย drop ได้มากมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้เรานะครับได้ของเยอะขึ้นนะครับนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นส่วนของ boost mod ที่ดีนะครับถามว่าผมเคยเติมไหมก็เคยเติมนะรอบหนึ่งแล้วก็หายไปรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตังค์ไม่มีนะครับนะครับผมนะโอเคเนาะส่วนของใครที่สนใจก็สามารถมาเติมได้นะครับนะท่านผู้ชมส่วนของ boost mod อันเนี้ยมันก็จะอยู่ 1 เดือนนะครับนะท่านผู้ชมก็ทุกๆ 1 เดือนนะก็มาเติมได้อีก 1 รอบนะครับนะท่านผู้ชมครับส่วนของ boost mod อันนี้เนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของการขายของนะครับ boost mod นั่นเองเนาะ นะครับนะท่านผู้ชมครับก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับส่วนของตู้ใหม่นะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ธีมแนววันพืชนั่นเองเนาะก็นำทีมโดยรีฟานครับอลิสชีนอนแล้วก็ยูกินั่นเองเนาะส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่5 step นั่นเองนะครับก็ส่วนของวันหมดเวลานะครับของตู้นี้นะก็จะหมดวันที่ 31เนาะเดือนหน้าเลยนะครับตอนเวลาประมาณ3ทุ่ม59นาทีนั่นเองเนาะก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ skill ใหม่กันเลยดีกว่านะว่าส่วนของ skill ของตู้นี้นะ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ส่วนของ skill แรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของยูกินะครับ skill ยูกิเนี่ยก็จะเป็นหอกธาตุน้ำเนาะเป็น mod skill นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage 1,350% จำนวน 6 ครั้งให้กับศัตรู1ตัวโบนัสเมื่อใช้ skill ธาตุน้ำศัตรูจะโดน skill นี้แรงขึ้นอีก 50%นะครับแล้วก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือ เมื่อใช้ skill นี้โจมตีโดนศัตรูที่แพ้สายการฟันนะครับเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 1,500 หน่วยนั่นเองเนาะอันนี้คือ skill ของยูกินั่นเองนะครับถามว่าเป็น skill ยังไงบ้างก็เป็น mod skill เนาะเป็น mod skill ธาตุน้ำนะครับเป็น mod skill ธาตุน้ำที่ถามว่าแรงไหมส่วนตัวคิดว่าน่าจะแรงเนาะเพราะว่าคือ1เลยนะครับคือมันมี buff เพิ่มพลังโจมตีให้ตรงของ skill นี้ด้วยเนาะนะครับ 1,500 หน่วยนะครับผมแล้วก็เป็น mod skill ที่ ใครที่ยังขาด mod skill หอกธาตุน้ำดีๆอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเปิดตู้นี้ได้เนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเค อันนี้คือส่วนของ skill ของยูกินั่นเองเนาะส่วนของ skill ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของอลิสนั่นเองเนาะส่วนของ skill อลิสเนี่ยก็จะเป็นดาบเดี่ยวธาตุแสงนะครับเป็น mod skill เช่นกันนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage 380% จำนวน 3 ครั้งครับให้กับศัตรู1ตัวโบนัสเมื่อใช้สกิลธาตุแสงนะครับศัตรูจะโดนสกิลนี้แรงขึ้นอีก 50%แล้วก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่สกิลอลิส3สกิลหรือมากกว่าเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 1,000 หน่วยนั่นเองนะครับอันนี้คือสกิลของอลิสนั่นเองเนาะก็ถามว่าสกิลนี้เป็นยังไงกันบ้างก็เป็นสกิลที่ใครที่ยังขาดส่วนของดาบเดี่ยวธาตุแสงที่เป็นสกิลมอนสกิลอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเปิดตู้นี้ได้เนาะ โอเคนะครับอันนี้คือสกิลของอาริสนั่นเองเนาะส่วนของสกิลต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของสกิลรีฟานะครับส่วนของสกิลรีฟาเนี่ยก็จะเป็น slot buff นะครับเป็น slot buff ธรรมดานะครับสกิลทำอะไรได้บ้างก็วันแห่งความสุขนะครับเมื่อเราทำ damage ใส่ศัตรูที่แพ้สายค้อนขวานโล่เนี่ยศัตรูจะโดน damage แรงขึ้นอีก 24% นะครับแล้วก็น้ำแห่งความเย็นนะครับสกิลธาตุน้ำแรงขึ้นอีก 20%เนาะเติมพลังเต็มที่นะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20% เมื่อ HP สูงกว่า 50% เนาะอันนี้คือสกิลของรีฟานะครับถามว่าเป็นสกิลยังไงบ้างก็เป็นสกิลที่เหมาะสำหรับสายค้อนขวานโล่เนาะเพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูโดน damage ของสายพวกนี้แรงขึ้นนะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้สกิลธาตุน้ำด้วยคือสกิลนี้เนี่ยคือมันเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนของผลของเติมพลังเต็มที่เนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราอีก 20% นะเมื่อ HP เราสูงกว่า 50% เนาะใครที่ยังขาดส่วนของ slot buff ดีๆอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเปิดส่วนของตู้นี้ได้นั่นเองเนาะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลรีฟานั่นเองเนาะส่วนของสกิลต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลสุดท้ายแล้วนะครับส่วนของสกิลสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของสกิลของชีนอนนะครับก็คือจะเป็นธนูธาตุน้ำเนาะเป็นสกิลเร่งความเร็วนะครับสกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage 1,550% จำนวน 3 ครั้งให้กับศัตรู1ตัว buff สกิลธาตุน้ำแรงขึ้นต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเท่ากับ 1%เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับแล้วก็ buff ขั้น2เนาะเมื่อเรากดปุ่มสวิตช์ด้วยสกิลนี้แล้วโจมตีโดนศัตรูจะทำให้สกิลธาตุน้ำแรงขึ้นต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเท่ากับ 1%เป็นเวลา 20 วินาทีนั่นเองเนาะอันนี้คือสกิลของชีนอนนะครับถามว่าสกิลชีนอนเนี่ยเป็นไงกันบ้างก็เป็นสกิลหลักนะครับของสกิลธนูธาตุน้ำเนาะใครอันนี้คือสกิลของชีนอนนั่นเองเนาะอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดนะครับในตู้นี้นั่นเองเนาะนี่คือส่วนของการอัปเดต patch ทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดนะครับในวันนี้นั่นเองเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดติดตามเนาะเพื่อติดตามนะครับการอัปเดตข่าวสารของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม